คือบอกได้เลยว่ากล่องนี้ใครกำลังติดตามพี่ต้นอยู่จะเห็นใน Facebook ว่ามันคือของแรอีกหนึ่งกล่องและข้างในจะเป็นยังไงต้องติดตามในคลิปของ thetonhero กับ Sentinel
Halt mutant. Sentinel power core breached. Purge power core. Beta level mutant detected. System meltdown.
โอ้ my god สวัสดีครับท่านผู้ชมสมาชิกของ thetonhero Channel ทุกๆคนเลยครับวันนี้มาพบกับอีกหนึ่งความเป็นเอกฉันท์จริงว่าเฮ้ยพี่น้องครับสะพรึงครับเฮ้ยพี่น้องครับโคตรเจ๋งเลยครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปรีวิว X-Men Day of the Future Past กล่องนี้ที่มีทั้ง Wolverine นะครับหรือ Logan แล้วก็มี Sentinel นะครับผมที่เป็นตัวร้ายเนี่ยเราจะต้องทักทายแฟนคลับทุกๆคนก่อนก็คือสวัสดีครับทุกๆคนเลย Hello what's up guys welcome back to the Ton Hero Channel yeah everybody show me 1 2 3 what's up guy cool man yeah สำหรับกล่องนี้นะครับท่านผู้ชมพี่ต้นไม่รู้จะหมุนได้ไหมถ้าเอาตั้งขึ้นมาพี่เป๋คงต้องปรับกล้องแน่นอนอ่ะหมุนสักนิดนึง ให้ดูครับผม <laughs> โอ้ยตายแล้วมันใหญ่จริงๆเลย <laughs> คือใหญ่มากนะผู้ชมเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกหนึ่งรอบว่าข้างในกล่องมันใหญ่ขนาดไหนนี่คือดูสิครับท่านผู้ชมใหญ่เบิ้มมากใหญ่จริงๆใหญ่แบบ big size มากๆเลยนะครับคราวนี้หลายๆคนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใน Facebook ว่าพี่ต้นลองเทียบกับตัวพี่ต้นหน่อยสิว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับต้องขออนุญาตพี่เบสนะครับขอลูกนิดนึง เทียบกับตรงขาเลยนี่ดูครับท่านผู้ชม มีเห็นไหมครับพี่เบ๋ไม่เห็นใช่ไหมครับ ดูตรงนี้นะครับ นี่ครับผมโอ้โห เข่าอ่ะท่านผู้ชมคือกล่อง Marvel Legends เดี๋ยวหยิบกล่อง Marvel Legends ให้นะครับแต่ให้พี่เบ๋ถ่ายเป็นบรรยากาศนี้ไปก่อนให้ทุกคนดูกล่อง Marvel Legends นะครับ ดูกล่องปกติครับ <laughs> ท่านผู้ชม <laughs> คือมันเป็นเศษ1/3ของกล่องและถ้าเราลองเอา figure ครับมาตั้ง ท่านผู้ชม ดูกล่อง figure และดูของเล่นใหญ่ไหมครับใครอยากเห็นความใหญ่เห็นคลิปนี้แล้วต้องเข้ามาชมเดี๋ยวขออนุญาตหยิบให้ดูอีกตัวหนึ่งถ้าเทียบกันกับตัวนี้ นี่ ท่านผู้ชมเอ้ย big size มากครับโอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปดูว่ามันใหญ่จริงเปล่าหรือว่าใหญ่แค่คำพูดมาดูกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่โต๊ะสำหรับทำการรีวิวกันก่อนแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยกับ X-Men Day of the Future Past กล่องนี้นะครับ ทุกคนถามว่าเป็นแบรนด์ของอะไรนะครับก็อย่างที่เรียนได้ทราบคือเป็น Marvel Legends นะครับท่านผู้ชมครับเป็น Marvel Legends นะครับเป็น Collection ที่เป็นไม่แน่ใจนะว่าเปิดตัวที่ San Diego Comic Con หรือเปล่านะครับผมแต่คราวนี้เองเนี่ย ก็คือเจ๋งอะแกะเลยดีกว่าไม่พูดซ้ำทำเพลงละแกะมากเลยนะครับมา นี่นะครับกล่องใหญ่มากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยร้านค้าที่กำลังมีขายอยู่นะตอนนี้ก็จะมีที่ใน Amazon eBay หรือถ้าใครสนใจลองทักทายไปที่คลังแสงทัพพนนได้เลยหรือพี่ทัพพนนศิลานะครับผมก็มีทั้งใน Shopee เลยต่างๆเลยนะครับลอง search ดูได้เลยนะครับก็พี่ต้นเองก็แนะนำหลายๆท่านหลายๆทุกคนแหละนะครับแล้วแนะนำกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับอยากให้ทุกคนได้พบเจอกับของเล่นดีๆโอ้ยออกมาสิ โอ้ยออกมาโอ้ โหใหญ่จริง ใหญ่มากท่านผู้ชมคือใหญ่เลยนะครับใหญ่แบบโอ้โห big size อะนะครับผมนะนี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้พี่เบ๋น่าจะลองซูมมาให้น้องๆทุกคนได้เห็นหน่อยนี่นะครับก็จะกดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับพี่เบ๋เห็นเนาะนะครับคราวนี้พี่ต้นจะลองดึงออกมาให้น้องๆแล้วดูนิดนึงว่าข้างในรังไข่เป็นแบบไหน โอ้ยมันล็อกยังไงอะพี่ต้นไม่แน่ใจว่าอ๋อมันล็อกตรงนี้นี่ครับมันล็อกตัวไว้เดี๋ยวพี่ต้นจะขออนุญาตแกะเลยละกันเนาะก็เอาดูอย่างนี้ละกันข้างในก็จะมีข้างหลังเป็นแบบนี้เป็นเหมือนการ์ตูน X-Men Day of the Future Past คือเป็นช่วงที่เป็นอีเวนท์ที่เหมือนโรแกนน่ะถูกย้อนถูกชาลเซเวียให้ย้อนเวลามาเตือนแล้วก็มาคอยช่วยเหลือฝั่งนี้นะครับว่าฝั่งของเด็กๆที่กำลังเติบโตเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็อันนี้เป็นอีเวนต์ก่อนจะเกิดอโพคาลิปส์ละกันเนาะที่เราดูในภาพยนตร์นะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นโรแกนแล้วก็จะให้ตัวปืนมาแล้วก็ตัว Sentinel พี่ต้นขออนุญาตแกะก่อนเลยละกันคืออินมากๆคือตัวนี้พี่ต้นแบบคืออยากได้มานานมากแล้วอะนะครับวิธีการแกะพี่ต้นก็เดี๋ยวขออนุญาตพี่เบ๋นิดนึงละกันนะขออนุญาตท่านผู้ชมนิดนึงขอแกะก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยอธิบายว่ามันแกะยังไงละกันนะครับผมไปเดี๋ยวพี่ต้นไปแกะก่อนครับทุดุทุนทุดุทุทุนทุดุทุนทุดุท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 ุดุทุนทุดุทุทุนทุดุทุ ทุดุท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 ุดุทุดุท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 ุดุดุดุ ทุดุทุนทุดุทุทุน ก ตั้งแต่เจอมานะท่านผู้ชมคือของเล่นพี่ต้นซื้อมาก็เยอะพอสมควรนะแล้วก็เป็นสายเก็บก็พอสมควรเป็นสายเทรดก็พอสมควรนะครับสิ่งที่พี่ต้นได้มาคืออะไรนี่ คือนี้ครับ Marvel Legends X-Men Day of the Future Past ตัวนี้คือเป็นใบ Invoice การันตีแล้วก็เป็น Warnings เลยว่าเขาบอกว่าวิธีการเปิดปิดแบตเตอรี่ยังไงบ้างเก็บแบบไหนอันนี้ก็คือสิ่งที่เจ๋งมากๆสำหรับงาน Marvel นะครับผมแล้วก็เมื่อกี้พี่ต้นแกะเรียบร้อยแล้วให้ดูอย่างนี้เลยกล่องข้างในเป็นยังไงกล่องเป็นแบบนี้นี่นุ่นนุ่นนันนันนันนานี่เห็นไหมข้างในก็จะเป็นงาน Sentinel แล้วก็มีตัวแบบพวกที่เป็นของเล่นพวกที่เป็นงานพวกผิดพูดอีกครับเป็นงาน X-Men Team นะครับก็จะมี Colossus ต่อสู้กันนะครับโคตรเจ๋งนะครับผมมา เรามาดูกันดีกว่าว่า Big Size ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มแรกเลยท่านผู้ชมอาจจะเห็นหน้าพี่ต้นนะครับผมดูนะครับเห็นไหมก็คือตั้งแต่หัวจดเท้าลงมาเนี่ยพี่ต้นว่า คือในมุมของคนที่ไม่เคยเล่นตัวใหญ่อะท่านผู้ชมอันนี้คือ Amazing มากนะคือพี่ต้นนี่คือหลงรักมากเลยคราวนี้เองเนี่ยเรามาดูเรื่องจุดขยับกันไหมนะครับจุดขยับอาจจะแตกต่างกับตัวปกตินิดนึงตัวนี้คือหนักมากถ้าพี่ต้นเดาน้ำหนักก็ประมาณสัก1กิโลกรัมได้จะแตกต่างกับตัว Apocalypse เดี๋ยวพี่ต้นจะเอามาลองไฟกันนิดนึงนะครับผมหัวคือหมุนได้แบบ360ตรงนี้นะครับ ก็คือหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยได้360เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ถ้าเกิดหัวขยับขึ้นขยับลงแทบจะไม่ได้นะเพราะว่าหนึ่งเลยคือติดเรื่องของ ball joint นะครับพี่ต้นจะให้ดูอย่างนี้ ball joint ของเขาตรงเนี้ยมันแทบจะไม่มีจอยให้ขยับเลยเห็นไหมมันไม่จะมีตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ต้นชี้ให้ดูเป็นสีขาวนะฮะดูปากกาสีขาวพี่ต้นตรงเนี้ยคอจะเป็นคอที่ตื้นมากจะไม่มี ball joint คือบอลจะเสียบไปเลยแล้วก็ข้างในเนี่ยตรงนี้จะเป็นหลอดไฟเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขยับตรงนี้มีโอกาสที่ไฟจะไม่ติดท่านผู้ชมนะครับต่อมาพี่ต้นจะให้ดูตรงตัวแขนนิดนึงนะครับตัวแขนก็คือยกได้ปกติเลยคือ360พี่ต้นยกให้ดูนะครับยกได้180อันนี้ข้างที่1เนาะนะตรงนี้90แล้วเนาะเรามาดูข้างที่2ตรงนี้ข้างที่2ก็คืออีก180เห็นไหมครับแขนก็จะยกได้ขนาดนี้เลยแล้วก็พี่ต้นชอบอย่างหนึ่งคือตรงนี้เป็นยางนะท่านผู้ชมตรงนี้เป็นยางนะครับตรงนี้เป็นยางเห็นไหมยางนะครับแล้วก็แขนตรงนี้นะท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นไบเซปหมุนได้360องศา ท่านผู้ชมจะเห็นข้อต่อตรงนี้อีกแล้วตัวอะไรก็ใหญ่ๆก็ตามเห็นไหมเขาจะมีตัวปิดเดือยข้อต่อไว้นะครับผมเห็นไหมเดี๋ยวพี่ต้นให้พี่เป๋ปรับกล้องนิดนึงกล้องเอียงนิดนึงครับผมขอบคุณมากครับกล้องเมื่อกี้เอียงไปด้านนี้นิดนึงนะครับตรงนี้เรามาดูท่อนนี้นะครับท่านผู้ชมพี่ต้นจะเอียงอย่างนี้นิดนึงนะครับข้อต่อนี้เป็น double joint นะครับเห็นไหมท่อนที่1นะครับแล้วก็ท่อน2แล้วก็ท่อน3เห็นไหมครับข้อมือตรงนี้หมุนได้นะครับผมตรงนี้หมุนได้นะครับเนี่ยหมุนได้360นะครับแล้วก็ข้อมือตรงนี้หมุนได้360แต่ไม่สามารถขยับนี้ได้นะขยับนี้ไม่ได้นะครับคราวนี้ความน่าเสียดายของตัวนี้คืออะไรเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตดัดแขนลงมาให้ดูก่อนนิดนึง กลัวหักมากคือมันดัดยากมากท่านผู้ชมยิ่งตัวใหญ่ๆนะแล้วก็อย่างเงี้ยมันมีพวกวงจรอ่ะพี่ต้นไม่อยากให้ทุกคนไปใช้พวกไดร์เป่าผมมาอันตรายมากนะครับตรงนี้น่าเสียดายมากเห็นตรงนี้ไหมครับนี่ตรงรูนี้ไม่มีตัวท่อเคเบิลเห็นไหมทุกทีเวลา Sentinel มันจะมีท่อเคเบิลยิงอย่างนี้ใช่ไหมครับตัวนี้ไม่มีนะไม่ได้แถมมาให้เหมือนบัฟนะครับผมต่อไปช่วงเอวคือตรงนี้นะครับเห็นไหมหมุนได้360นี่นะครับ แต่จะหมุนยากนิดนึงนะพี่ต้นขอหมุนแค่ครึ่งหนึ่งละกันจะเห็นได้ว่ามันจะติดตรงนี้นี่ท่านผู้ชมนี่ ติดตรงนี้เห็นไหมเป็นรอยต่อนะครับผมแล้วเราถ้าเราพี่ต้นหมุนกลับขออนุญาตหมุนกลับนะครับหมุนแค่นี้ก่อนนี่หมุนได้360เราจะเห็น gap tolerance ตรงนี้นี่ตามหลักวิศวกรรม gap พวกนี้เขาสร้างขึ้นมาเพื่อลดแรงเฉื่อยหรือแรงฝืดถ้าเรามี gap เยอะจะเห็นเป็นช่องว่างเยอะมันจะหลวมถ้าเรามี gap น้อยมันจะหมุนยากกว่าเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหลักการง่ายๆเลยส่วนต่อมาตรงนี้เป็นยางนะครับตรงนี้ part เป็นยางถามว่าเฮ้ยพี่ต้นทำไมงานแบบนี้ต้องมียางจำไว้คำเดียวครับท่านผู้ชมแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนครับยางเนี่ยมันมีคุณสมบัติเป็น PVC นะครับตัวพลาสติกพวกนี้เป็น polypropylene ด้วยแล้วก็เป็น PVC ด้วยทำไมต้องใช้ PVC พี่ต้น PVC มีคุณสมบัติกันไฟฟ้าสถิตนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มีแผงวงจรต้องระวังอย่างมากเขาเลยต้องมีการใช้ PVC และ PVC เป็นงานที่ฉีกยากมากเพราะว่าพลาสติกบางอย่างมันจะกรอบแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกครีบหรือต่างๆมันจะตัดยากมากนะครับคราวนี้เรามาดูท่อนขากันนิดนึงพี่ต้นต้องยกแขนขึ้นก่อนเพราะขามันใหญ่มากนะครับขามันยาวมากขออนุญาตยกขึ้นอีกทีนึงนะครับจะเห็นได้ว่าขาจะเป็นแบบนี้เนาะจะมีข้อต่อเป็นบอลจอยแบบนี้นะครับถ้าเราจะยกขาขึ้นมันจะยกได้ในลักษณะเอียงๆนะครับแต่ถ้าเราจะเอียงไปด้านหน้าอย่างนี้โทษทีนะครับเป็นแบบนี้เห็นไหม มันจะยกได้ประมาณนี้นะครับดู ball joint ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม ball joint พวกตัวนี้มันจะไม่สามารถเตะอะไรได้มากนักเดี๋ยวพี่ต้นจะลองหมุนให้ดูนะพี่ต้นก็กลัวหักเหมือนกันนี่จะเป็นประมาณนี้ถ้าเราอยากจะยกให้มันเตะฮะเราต้องหมุน ball joint นี่ก่อนแล้วก็ดัดกลับมาอย่างนี้มันก็จะได้เป็นประมาณนี้นี่อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะได้ยกประมาณนี้เองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังเวลาเราเล่นงาน ball joint เนี่ยคือคุณสมบัติของ ball joint คือมันหมุนได้รอบตัวเองนะแต่มันไม่สามารถที่จะหมุนในลักษณะที่ turn แบบยกขาขึ้นมาได้นะฮะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าใครที่มีงานแบบนี้ต้องระวังเลยนะครับต่อมาเรามาดูข้อต่อท่อนนี้นะครับท่อนที่เรียกว่านี่ครับข้อเข่านะครับเป็นแบบนี้ เป็น double joint ค่อนข้างขยับง่ายนะครับท่อนแต่ละท่อนขยับง่ายแล้วก็ไม่ได้ติดท่อนอะไรมากนักด้านหลังนะครับกล้ามเนื้อด้านหลังกับตัวนี้พลาสติกค่อนข้างดีเลยนะครับผมส่วนต่อมาเรามาดูตัวนี้เห็นตรงนี้ไหมครับท่อนนี้คือหมุนได้360พี่ต้นเนี่ยคือ Amazing และรักมากคือบอกเลยว่าจะราคามายังไงถ้าหมุนตรงนี้ได้พี่ต้นจัดหมดนะครับส่วนตรงนี้นะครับข้อต่อจะไม่เหมือนงาน Marvel Legends ทั่วไปตรงนี้จะเป็น ball joint เป็นแกนนะครับผมเป็นแกนทั้ง2อันพี่ต้นขยับ2ข้างก่อนจะได้มีลักษณะยืดหยุ่นเท่ากันนะไม่งั้นเดี๋ยวจะหลวมข้างสั้นข้างเห็นตรงนี้ไหมครับท่านผู้ชมมันสามารถก้มงมเงยได้แค่นี้นะให้พี่เบ๋ลองซูมตรงนี้ละกันพี่ต้นไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมพี่เบ๋ลองเข้าไปดูตรงนี้นะครับพี่ต้นจะถือไปอย่างนี้เห็นตรงนี้ไหมครับ เนี่ยครับตรงนี้คือ ball joint ด้านในจะเป็นกลมใหญ่ๆเลยนะไม่ได้เป็นข้อพับปกตินะเป็น ball joint นะครับซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าจุดขยับมันเลยดูแน่นหนาเนี่ยพี่ต้นมีความรู้สึกว่าถ้าของเล่นชิ้นใหญ่ๆแล้วมันได้เป็นอย่างนี้นะพี่ต้นก็ซื้อท่านผู้ชมเพราะว่า1เลยคือ1จุดขยับอิสระ2ก็คือมันได้ pattern ของความเฟี้ยวฟ้าวอะนะจริงๆเราจะเรียกว่าเฟี้ยวฟ้าวดีไหมมันเรียกความคงทนมันเรียกว่า stress strength ละกันถ้าตามภาษาคือมีความเค้นความเครียดที่ดีนะครับผมคราวนี้ขออนุญาตท่านผู้ชมมารับชมตรงนี้เลยนะครับจุดพีคมาอยู่ตรงนี้ครับจุดที่1คือมีเสียงมีไฟฟังดีๆนะครับลำโพงอยู่ตรงนี้นะพร้อมนะพี่ต้นกดนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยให้ไปดูไฟ
X-Men must be detained. Mutant life form detected.
มันบอกว่าตัวมันเนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่ detective คือเหมือนคนที่เป็นเหมือนนักสืบคอยตามหาเหล่า mutant นะครับฟังอีกนะ
Halt.
มันบอกว่า pause คือหยุดนะครับ แล้วมันก็ชาร์จพลัง
Detected.
นะมี
Destroy.
นี่คือฟังมันบอกว่า destroyer คือทำลายแล้วมีเสียงทำลายเนาะ
Stop.
นี่แล้วก็มีช็อคก็คือปล่อยกระแสไฟฟ้า
Sentinel under attack.
Sentinel one direction attack ก็คือ Sentinel เนี่ยเหมือน direction นี่คือเหมือนทิศทางเนอะ attack ก็คือต่อสู้ ถ้ารวมๆกัน Sentinel one direction attack ก็อาจจะเป็นแบบว่า Sentinel มีทิศทางในการต่อสู้เพียงทางอย่างทางเดียวแล้วก็ว่าไปนะครับผมนะเดี๋ยวพี่ต้นจะ ตัวนี้เป็นเสียงเหมือนหวอนะครับผม
Halt fugitive mutant.
นี่พี่ต้นกดมามีประมาณ 7-8 เสียงแล้วนะ
System breach.
System Read หมายถึงว่าระบบเป็นผู้นำเนาะ
Alpha level mutant detected.
มีทั้งหมด 10 เสียงนะครับที่พี่ต้นกดเจอนะเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตลองดูซิว่าเขาบอกว่ามีกี่เสียงนะครับคือที่พี่ต้นกดได้มีทั้งหมด 10 เสียงนะวนกลับมาที่ Detective เหมือนเดิมคือ 10 เสียงพอดีนะครับคราวนี้ความ Amazing พี่ต้นจะหมุนกลับให้ดูครับท่านผู้ชมพอเวลาเรากดเสียงใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือดูที่ตรงนี้นะครับพร้อมนะครับดูนะ1 2 3
Halt mutant. Sentinel power core breached. Purge power core.
เห็นไหม
Beta level.
ไฟจะติดนะครับผม นะครับคราวนี้หลายๆคนถามว่าพี่ต้นเราจะเปลี่ยนถ่านยังไงเรามีวิธีบอกตรงนี้เนาะแต่คราวนี้วิธีคือง่ายมากตอนแรกพี่ต้นก็โคตรตกใจคือเขาบอกว่าต้องงัดตัวนี้ขึ้นใช่ไหมครับเปิดออกมาด้านหลังจะเป็นลังถ่านนะครับพี่ต้นงัดดูแล้วรอบหนึ่งพี่ต้นก็เลยไม่งัดละกันเนาะคือเอามือสอดเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมาหรืออยากดูไหมครับดูนะพี่ต้นแนะนำเลยอย่างนี้นะครับก็คือถอดออกมาอย่างนี้ ปึ๊บนี่ครับแค่นั้นเองเห็นไหมเนี่ยครับ คือพี่ต้นถึงบอกไงว่ามันใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่เหมือนเป็นตัวยางมาบางคนนะถอดออกเลยเพื่อให้เห็นเป็น Sentinel ด้านหลังคือตอนนี้มันเหมือนเป็น Sentinel Prime อ่ะเหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นเหมือนตัวใหญ่ที่แบบเหมือนคนคุมทั้งหมดคราวนี้ในล่าสุดที่พี่ต้นไปเจอมาเขาเรียกว่า Hard Lab ท่านผู้ชม Hard Lab หรือ Hasbro Lab นะครับผมเขาออกเป็นคอลเลกชันแบบนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะครับพี่ต้นมีโอกาสที่ได้ pre-order ไปกับทางพี่เดชเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเจ๋งมากคืออยากได้มากๆมันคือ Mastermind ไอ้ Master Mold คือแบบนี้ คือตัวใหญ่มากนะครับแล้วเขาก็แถมของเยอะมากนี่คือคอลเลกชันที่พี่ต้นจะเอามาเล่นกันนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เป็นโลแกนกันสักนิดนึงนะครับโลแกนเขาให้อะไรมาบ้างท่านผู้ชมนะครับนี่เห็นไหมไม่แน่ใจว่าตอนนี้คลิปวิดีโอประมาณกี่นาทีแล้วเนาะเดี๋ยวให้พี่เป๋ลองเช็คพี่ต้นนิดนึงก่อนนะครับแน่เห็นไหมคราวนี้นะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับโลแกนก็จะมีของที่แถมมาให้ก็คือทั้งหมด3อย่างนะครับเป็นปืนนะครับเล็กๆแบบนี้คล้ายๆปืนของบารอนเซโมต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้กล้องมันหล่นลงไปนิดนึงนะท่านผู้ชมนะแล้วก็จะมีปืนมีมือธรรมดาปกติเป็นแบบถุงมือแบบนี้นะครับตอนแรกพี่ต้นหยิบมาพี่เบ๋ก็ถามว่าเฮ้ยอ้วน เขาเป็นอะไรอะเขาไปอาบแดดมาหรือเปล่าผิวแทนดูสิสีผิวกับสีหน้าต่างกันไม่ใช่สรุปว่ามันเป็นถุงมือมันคือ glove ก็คือถุงมือตรงนี้เนาะเห็นไหมเนี่ยถุงมือแล้วเขาก็แทงออกมาจากถุงมือนะครับผมแล้วก็มีอีกมือนึงก็เป็นมือที่แถมกรงเล็บมาให้นะครับพี่ต้นว่ากรงเล็บข้างนี้สวยมากแต่ข้างนี้คือจ่อยไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันติดอันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการขยับกันบ้าง ตัวนี้จะมีเป็นงานคล้ายๆกับ ตัวล่าสุดที่มันเพิ่งออกเป็นตัวสีดำนะแล้วก็มีตัวสีขาวตัวหนึ่งนะครับหัวเนี่ยหมุนได้360นะครับทรงผมจะเห็นว่าเป็นแบบรอยแก่ๆเพราะว่าเขาย้อนเวลากลับมานะครับก้มเงยได้ปกติเลยนี่ก้มได้เยอะมากแล้วก็เงยคือติดเสื้อนะแบบคล้ายๆแบบทรงนี้เลยจริงๆ Wolverine ไม่ใช่หมาป่านะเป็นแมวที่เหมือนเป็นคล้ายๆแมวป่านะครับผมคราวนี้มาดูแขนยกได้180องศาจุดขยับตรงนี้เป็น bicep ค่อนข้างชัดเจนนะครับข้อต่อตรงนี้เป็น double joint นะครับเห็นไหมข้อมือตรงนี้หมุนได้360ขยับขึ้นลงได้ปกตินะครับจุดตรงนี้จริงๆถอดได้นะครับผมแต่พี่ต้นขออนุญาตไม่ถอดเพราะถอดเล็บที่ไรเล็บหลวมตลอดนะครับนะต่อมาตรงนี้นะครับตรงเสื้อตรงนี้จริงๆถอดออกมาได้นะครับหลายคนเอาไปใส่ให้กับตัวไซคลอปนะครับคราวนี้วิธีการก้มก็คือตัวนี้ก้มมาจะมีเสียงได้ยินไหมนะครับก้มได้ประมาณนี้เห็นไหมครับเงยจะยากนิดนึงเพราะว่าติดเสื้อนะครับผมนะเงยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับช่วงเอวหมุนได้360จริงๆจะบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยขออนุญาตการันตีว่าย้อมนะครับย้อมจริงๆคือเหมือนกับว่าเอาตัวที่เป็นตัวขาวกับตัวดำมาใส่เพราะข้างในเนี่ยเป็นเสื้อกล้ามนะเนี่ยข้างในเป็นเสื้อกล้ามนะครับผมแล้วก็ต่อมาขายกขึ้นได้ประมาณนี้นะครับไม่ถึง90องศาถ้าเทียบตามหลักของคณิตศาสตร์คือประมาณ75นะครับตรงนี้หมุนได้360นะครับผม แล้วก็มีกระเป๋าใส่ปืนให้นะครับค่อนข้างดีพี่ต้นว่ามันสวยนะจัดนิดนึงก็สวยแล้วเนี่ยนะครับผมนะไว้ข้างๆแบบนี้แล้วก็ตรงข้อเข่านะครับเป็น double joint นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงขาหมุนได้รอบตัวเองนะครับ360ขยับขาขึ้นลงได้ค่อนข้างแน่นพอสมควรไม่หลวมมากสักเท่าไหร่นะครับคราวนี้เดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตลองอย่างนี้ครับท่านผู้ชมลองใส่ปืนให้เขาขออนุญาตไม่เปลี่ยนมือแล้วกันเนาะพี่ต้นมีความรู้สึกว่ามือตัวนี้สวยกว่านะครับคราวนี้ปืนก็คือเราจะใส่ไปตรงนี้นะครับไม่ได้มีรังไข่หรือไม่ได้มีอะไรปิดนะครับก็เสียบไปเลยแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหมครับข้างๆนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นท่ากันนิดนึงนะผู้ชมนะครับพี่ต้นก็เอาฐานมาเหมือนเดิมครับนี่ เอาสินะครับ โอ้ my god ดูดน้ำไม่ได้โฆษณาครับ แต่เห็นเป็นโลโก้ Amazon นะครับ สงสัย Amazon ต้องวิ่งแล้วล่ะครับมาสปอนเซอร์สนับสนุนนิดนึง มาคราวนี้เรามาเข้าสู่กระบวนการของการ ramp up กันดีกว่าท่านผู้ชมทุกๆคนครับผมนี่เอากล่องตั้งโชว์อย่างนี้ด้วยเลยเอามา นี่ครับ เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ Amazing ไหมคือเอาง่ายๆมันใหญ่กว่า Apocalypse เยอะ พี่ต้นก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยตอนแรกก็ซูมๆเข้าไปเฮ้ยมันตัวเท่ากันว่ะไม่คือ Sentinel สูงกว่าเยอะมากท่านผู้ชม คือคราวนี้เองเนี่ยแล้วดูเล่นท่านะครับ เห็นไหมพี่เบสเขาจะซูมให้เห็นว่าตรงเนี้ยโลแกนกำลังแบบเข้าไปจัดแล้วก็กลายว่าโดนงับขางับแขนไว้งับขาเงี้ยครับจับไว้เอ้า เนี่ยมันเหมือนกับพี่แค่ฉากที่พูดคือPause Mutant ก็คือแบบว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกเรานี้นะครับผม คราวนี้เนี่ยตัวเนี้ยถ้าเราแบ่งออกเป็น category 4 category ง่ายๆ คือ 1 เลยคือเรื่องเกี่ยวกับ texture detail นะครับผม 2 คือหลักการเคลื่อนไหวหรือ articulation นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ergonomic engineering นะครับ บวก accuracy ต่างๆ ที่แบบว่ามันเป็นเหมือนกับค่าความผันผวนต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงของบ้างนะครับ 3 ก็คือเรื่องของ appearance และ function ของการลงสี detail ต่างๆ เป็นยังไงกันบ้าง สุดท้ายความคุ้มค่าและเราจะตามหาได้ที่ไหนนะครับผม เรามาเริ่มอย่างนี้ในเรื่องของ category แรกนะครับท่านผู้ชมทุกคนครับ พี่ต้นจะใช้ตัวปากกาตัวนี้เป็นสีขาวนะ ถ้าเป็นเรื่องของ texture detail จะแยกออกเป็น 2 ส่วนก่อนในอุตสาหกรรมการผลิตคือเรื่องแรกคือเรื่องเรซิน เรซินที่ใช้ในการฉีดเนี่ยค่อนข้างเนียนและเนียบมาก เพราะว่าอะไรหนึ่งด้วยราคาและวัฏจักรของราคาที่ค่อนข้างสูงจากอเมริกา 2. เรซินแต่ละตัวที่ใช้คุณสมบัติแตกต่างกัน โดยเฉพาะการที่มีเรื่องของวงจรไฟฟ้า เขาน่าจะใช้เป็น PVC อย่างแน่นอน ส่วนอื่นๆน่าจะเป็น polypropylene ในพื้นฐานอุตสาหกรรมมี 2 อย่างที่เขาใช้คือ polypropylene กับ polyethylene นะครับ polyethylene เนี่ยจะค่อนข้างร้อนง่ายและก็เหนียวง่าย เพราะว่าอุณหภูมิที่ใช้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลอมละลายเรซินได้ดีนะครับ ประมาณสัก 210 องศาก็สบายแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น polypropylene เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับมอกนะครับ ด้วยมอกบอกว่าถ้าเป็นพวกอย่างเงี้ยสามารถให้เด็กจับหรือเล่นได้ที่มีอายุมากกว่ากี่ปีขึ้นไปนะครับ จุดหลอมเหลวจะเป็นอีกจุดหนึ่ง แต่ปัจจุบันนี้ตัวนี้เนี่ยที่มีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาคือมีเรื่องของ PCB PCB คือแผ่นที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็มีเรื่องของกระแสไฟฟ้าจากการใช้ถ่านเนี่ยมันมีโอกาสที่จะช็อตเล็กๆน้อยๆหรือกระแสรั่วได้ จึงมีเรื่องของ polyvinyl chloride หรือ PVC เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ส่วนต่อมาคือเรื่องของลายเส้นต่างๆ ค่อนข้างเนียน โดยเฉพาะจุดที่เป็นรอยข่วนของ Wolverine ตรงนี้นะครับ ตรงตามเกาะตามแขนคือเนียนมากจริงๆ รูปแบบการทำโมลก็น่าจะลำบากนิดนึง เพราะว่าโมลจะต้องแยก 2 แบบตัวเหล็กที่ใช้ก็ 2 แบบเหมือนกันนะครับ ส่วนต่อมาเรื่องของ articulation by ergonomic engineering พี่ต้นเรียนให้ทราบอย่างนี้ท่านผู้ชม ถ้าขาไม่ใช่ ball joint พี่ต้นว่ายกได้ 90 องศาแล้วจะเทพมาก จริงๆมันยกได้นะอยู่ที่การจัดของเรา เพราะว่าขาตัว ball joint ก็สามารถยก 90 องศาได้เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่าตัวนี้มันแข็งแรงและด้วยราคาพี่ต้นคิดว่าถ้าบิดแรงๆมีโอกาสจะหักหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าถามถึงพลาสติกนะหนาแน่นมาก หนามากๆพี่ต้นรู้สึก love เลยนะครับ แล้วก็การขยับเนี่ยขยับได้มุมกว้างมากๆ มีจุด bicep มีข้อต่อเป็น double joint ช่วงเอวหมุนได้ และที่สำคัญที่ขอโทษทีนะครับ และที่สำคัญถ้าเราถอดตรงนี้ออก ข้างในเราจะเห็นช่วง chest หรือช่วง body ช่วงอกที่อาจจะขยับได้อีก แต่พี่ต้นลองอยากจะถอดออกมาแล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าว่ะกลัว เพราะว่าด้านในจะเป็น Sentinel pure ๆเลย แต่ตอนนี้เขาเหมือนใส่ออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะขาตรงนี้ที่พี่ต้นชอบคือจุดนี้นะครับ ขยับได้ดีมากๆเนี่ยท่อนช่อนที่เป็นหน้าแข้งนะครับผม ส่วนสุดท้ายคือเรื่องของการลงสีขออนุญาตตบมืออย่างนี้ได้ไหมครับ การลงสี Hasbro คือตัวนี้คือเนียนมากมากมากพี่ต้นชอบเลยกับความคุ้มค่าของการลงสีไม่ได้เยอะมาก แต่สีที่ใช้คือครบตาม base พื้นฐานเลยนะครับผม โดยภาพรวมของตัวนี้พี่ต้นให้ 10เต็ม10 10เต็ม10 10เต็ม10เลยครับท่านผู้ชมแต่คราวนี้นะครับท่านผู้ชมที่กำลังอยากจะตามหาลักษณะของ figure แบบนี้เดี๋ยวพี่ต้นเอาตัวอื่นมาตั้งด้วยดีกว่าแน่นะครับอยากตามหา figure ดีๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกๆคนนะครับผมอย่าลืมเข้ามาแวะเวียนตามหาได้ที่นะครับกลุ่มซื้อขาย Marvel Figure หรือถ้าใครอยากได้กล่องนี้เลยนะครับผมลอง cap screen หน้าจอพี่ต้นลองโพสต์ตามหาได้ หรือลองตามหาที่ได้คลังแสงนะครับคลังแสงทัพนนท์นะครับหรือคุณทัพนนท์ศิรานะครับลองไปดูได้มีทั้งใน Shopee แล้วก็หน้าเพจของเขาเลยลองไปดูได้นะครับว่าสินค้ายังมีพอมีเหลืออยู่หรือเปล่านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ10 คะแนนเต็มกับ Sentinel และ Wolverine Logan ตัวนี้นะครับใครที่รัก Thetonhero Channel ใครที่ชอบพี่ต้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ thetonhero ด้วยอีก 1,000 Subscribe จะครบ 100,000 แล้วนะครับผมเรามีของรางวัลมาแจกมากมายว่าจะเป็นหมวกหรือว่าของเล่น figure ต่างๆนะครับใครที่กำลังอยากได้หรือกำลังที่จะได้ของที่ระลึกแบบนี้อย่าลืมนะครับชวนเพื่อนๆมากดให้ครบ 100,000 เรามีกิจกรรมแจกอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เรา thetonhero Channel กับ Sentinel และ Buff Apocalypse และ Blood Queen ต้องขออนุญาตร่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับรักกันชอบกันอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยไปแล้วครับ I love you สวัสดีครับเย้